นายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจัดการเลือกตั้งผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนเป็นกรรมการในคณะกรรมการประกันสังคมพร้อมด้วยผู้บริหารสำนักงานประกันสังคมร่วมแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเชิญชวนนายจ้างผู้ประกันตนลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนเป็นกรรมการในคณะกรรมการประกันสังคมโดยพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2558 ได้กำหนดให้คณะกรรมการประกันสังคมซึ่งเป็นผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนฝ่ายละ 7 คนมาจากการเลือกตั้งโดยกำหนดให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งคือผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 มาตรา 40 และนายจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมซึ่งการได้มาของคณะกรรมการประกันสังคมเป็นผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนที่มาจากการเลือกตั้งนั้นจะมีบทบาทอำนาจหน้าที่ในการเสนอความคิดเห็นต่อรัฐมนตรีเกี่ยวกับนโยบายพิจารณาให้ความเห็นต่อรัฐมนตรีในการตรากฎหมายวางระเบียบวาระเกี่ยวกับการรับเงินการจ่ายเงินและการเก็บรักษาเงินของกองทุนโดยความเห็นชอบของกระทรวงการคลังวางระเบียบเกี่ยวกับการจัดหาผลประโยชน์ของกองทุนประกันสังคมโดยความเห็นชอบของกระทรวงการคลังพิจารณางบดุลและรายงานการรับจ่ายเงินของกองทุนและรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีของสำนักงานประกันสังคมให้คำปรึกษาและแนะนำคณะกรรมการหรือสำนักงานประกันสังคมปฏิบัติการอื่นๆใดตามกฎหมายหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมอบหมายอีกด้วยโดยกำหนดจัดการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคม 2566 เวลา 8 น.ถึง 16 น.ผู้ที่จะใช้สิทธิ์เลือกตั้งต้องลงทะเบียนในวันที่ 12-31 ตุลาคม 2566 ผ่านทางเว็บไซต์ www.sso.go.th หรือที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่จังหวัดสาขาทั่วประเทศซึ่งคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งคือผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 ที่มีสัญชาติไทยขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนติดต่อกันไม่น้อยกว่า 6 เดือนก่อนเดือนที่มีการประกาศให้มีการเลือกตั้งหรือเดือนมีนาคมถึงสิงหาคม 2566 จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมไม่น้อยกว่า 3 เดือนหรือภายใน 6 เดือนก่อนเดือนที่ประกาศเลือกตั้งและในส่วนของนายจ้างจะต้องเป็นนิติบุคคลผู้ที่ใช้สิทธิ์ต้องอยู่ในฐานะผู้มีอำนาจหรือกรณีเป็นผู้มีอำนาจในนิติบุคคลมากกว่า 1 นิติบุคคลต้องเลือกใช้สิทธิ์ได้เพียงแห่งเดียวซึ่งกำหนดวันสมัครรับเลือกตั้งผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนในวันที่ 25-31 ตุลาคม 2566 และจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผ่านทางเว็บไซต์ www.sso.go.th หรือที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่จังหวัดในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 สามารถสอบถามรายละเอียดและคำแนะนำในการจัดการเลือกตั้งเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์อำนวยการเลือกตั้งผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนเป็นกรรมการในคณะกรรมการประกันสังคมโทร 029562222 ในวันและเวลาราชการ